สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ WKS News รอบรั้ววคศ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายปรีชาช่วยดวง ครูโรงเรียนวัดควนวิเศษครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิตคงเอียด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โรงเรียนวัดควนวิเศษครับ ครูปรีชาครับ เดือนมกราคม เดือนแรกของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษ มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายกิจกรรมเลยนะครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ครับ โดยแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาครับ วันที่ สามถึงห้า เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกเสือยุวกาชาดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน เข้าค่ายแรมคืน ณ ค่ายฝึกเยาวชนกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพันพัฒนาที่ สี่ ค่ายอภัยบรีรักษ์ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง วันที่ สี่ เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกเสือยุวกาชาดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เข้าค่ายเดย์แคมป์ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนวัดควนวิเศษ วันที่ ห้า เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกเสือยุวกาชาดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า จำนวน สี่ร้อยสี่สิบ คน เข้าค่ายเดย์แคมป์ ณ สวนพักเที่ยงครับ
ต่อไปครูจะนำเสนออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราจัดให้กับเด็กๆ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ ซึ่งทางโรงเรียนของเราจัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกคนได้รับของขวัญและก็ร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานครับ
ครูปรีชาครับ นอกจากพวกเราจะร่วมกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียนแล้ว ยังมีตัวแทนนักเรียน ชุมนุมต่างๆของโรงเรียนไปร่วมแสดงกับชุมชนด้วยครับ ได้แก่ ชุมนุม To Be Number One เขาร่วมแสดงงานวันเด็ก ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ชุมนุมนาฏศิลป์ ร่วมแสดงชุดจินตปาตี ณ ห้างสิริบันช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ครับ
นักเรียนโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราก็มีทั้งเก่งๆ และก็มีความสามารถหลายด้านเลยนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นักเรียนห้องพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เนี่ย โรงเรียนวัดควนวิเศษก็ได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สวนเดลอง ตำบลนาโหนด อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ในโครงการสเต็มและกิจกรรมสู่ความเป็นเลิศครับ
กิจกรรมต่อไปเป็นการเข้าร่วมพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดครับ โดยทางโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราได้มอบหมายให้ยุวกาชาดชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน สามสิบหก คน พร้อมด้วยคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมสวนสนามณสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ผิดครับ เดือนมกราคมนี้นะครับ มีวันสำคัญที่เกี่ยวกับคุณครูด้วยนะครับ ทราบไหมครับว่าวันอะไรครับ
วันครูครับ ทุกวันที่ สิบหก มกราคม ของทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมวันครู เพื่อเป็นการเชิดชูพระคุณครูครับ
เก่งมากเลยครับ สำหรับวันครูปีนี้ทางโรงเรียนของเรามีเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่ามีผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลมากมายเลยครับ นายอัศวกรสิทธิศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผู้บริหาร นางนีรวรรณอินทรเดช รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครู นางสาวกฤติยาภักดีวานิชรับรางวัลครูผู้สอนสุขศึกษา และพนักศึกษาดีเด่น จังหวัดตรัง นางสกานุชแพรชนะ รับรางวัลครูดีศรีตรัง ประเภทผู้บริหาร นางอังสุมาลินแสงสีจันทร์ รับรางวัลครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ครับ
ผมขอร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหารและคุณครูที่ได้รับรางวัลทุกท่านครับ คุณครูปรีชาครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราได้จัดกิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ภาคเรียนที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประสานความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองครับ
เรายังอยู่กับกิจกรรมของคณะครูนะครับ คณะครูปฐมวัยร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสื่อการเรียนรู้ เสริมพัฒนาการเด็กรุ่นที่สอง ณ โรงแรมวัฒนาปาร์คจังหวัดตรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูปฐมวัยพร้อมด้วยฝ่ายบริหาร เข้าร่วมศึกษาดูงานและพัฒนาศักยภาพ ครูและบุคลากร ระดับปฐมวัย ณ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
นายกิจพูดเพราะเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ณ สพบตรังเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นางอนงพรชัยสุข ร่วมเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแก่คณะครู โรงเรียนวัดไซทอง อำเภอนายง จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเอกพงศ์โสพลพลสาร ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หลักสูตรการประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
และกิจกรรมสุดท้ายสำหรับเดือนนี้ครับ นางสาวกวีการศรีเกต เข้ารับการประเมินความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
สำหรับวันนี้กระผมนายปรีชาช่วยดวง
กระผมเด็กชายกิตคงเอียด
ขอลาไปก่อน กลับมาพบกับพวกเราได้อีกครั้งในเดือนต่อไปครับ